สวัสดี everything พี่น้องป้องป่ายจ้า มือนี้ได้รับบทบาท มาทำหน้าที่ มาให้อาหารน้องๆกันจ้า วันนี้ให้ฟางสองก้อนไปเลยจ้า เพราะว่าเมื่อวานตัดทั้งหญ้าแพงโกล่าหนึ่งล้อ แล้วก็หญ้ากินนารีหนึ่งล้อ ตอนนี้มันยังกินไม่หมดเลยค่ะ ถ้าให้หญ้าเยอะเกินไปช่วงฤดูฝน เดี๋ยวท้องจะเสีย ก็เลยต้องมีฟางสำรองเอาไว้นะคะ เพราะว่าให้หญ้าอย่างเดียวเดี๋ยวท้องเสียขี้ไหลจุกๆเลย ต้องให้ฟางด้วยสลับกันกินจ้า น้องวัวที่คอกจะมีหกตัวนะคะ อันนี้คือให้แม่ที่ท้องก่อน แล้วก็เอามาให้อีกตัวที่ใกล้คลอดนะคะ มีทั้งหมดหกตัวค่ะ นี่กำลังกินอร่อยเลย อ้าว สองตัวนี้ทำไมไม่กิน สงสัยหญ้ายังเต็มรางหญ้าอยู่เลย สองตัวนี้กินจนตัวเบงเป่งเลย อ้วนๆทุกตัวเลยค่ะ